สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นกระแสแห่งการดูแลสุขภาพรักตัวเองให้มากอะไรประมาณนี้นะคะ มีคำถามมาหาพิมพ์บ่อยๆนะคะที่ Facebook ว่าพี่ดูแลตัวเองยังไงบ้างนะคะทาอะไรกินอะไรวิตามินอะไรอาหารเสริมอะไรนะคะ อยากจะทราบก็วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังค่ะว่าพิมพ์ทานอะไรบ้างไม่ทานอะไรบ้างนะคะ ถ้าอยากทราบไงติดตามได้เลยเนื่องจากตัวพิมพ์เองนะคะเชื่อ 100% นะคะว่าความงามนั้นมาจากภายในเป็นส่วนมากแล้วก็มีการศึกษาหลายๆอย่างนะคะที่แบบว่ามาเป็นตัวสนับสนุนนะคะให้ทราบว่าเอ้ยจริงๆแล้วตัวเราอะความสวยที่มันอยู่ข้างนอกผิวที่มันดูดีเปล่งปลั่งอะไรแบบนี้นะคะมันมาจากสุขภาพที่ดีของเราจากภายในส่วนแน่นอนถ้าเกิดเราสุขภาพดีแล้วอะไรที่มันบำรุงลงไปเนี่ยมันก็จะซึมได้ดีมากขึ้นถ้าเกิดสุขภาพคุณโทรมสุดขีดคุณพยายามจะอัดอะไรลงไปจากภายนอกเนี่ยนะคะมันก็ลงบ้างแหละแต่คงไม่ได้เยอะเท่ากับคนที่เขาสุขภาพดีนะคะสำหรับอาหารเสริมที่ปกติพิมพ์ทาน จะมีแค่อย่างเดียวนะคะอย่างเดียวที่ซื้อมาก็คือจะเป็นวิตามินซีพิมจะทานวิตามินซีวันละ1เม็ด1ครั้งขนาด 1,000 มิลลิกรัมนะคะอย่างเดียวจะไม่ทานอะไรอื่นแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่ไปบริจาคโลหิตเนี่ยทางกาชาดก็จะให้เจ้าธาตุเหล็กนะคะที่เป็นเม็ดแดงๆมาทานด้วยเพราะฉะนั้นพิมก็จะทานธาตุเหล็กกับวิตามินซีเป็นหลักเพื่อที่ว่าจะได้มีโอกาสกลับไปบริจาคเลือดอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับในช่วงเวลาที่ไม่ปกติของชีวิตอย่างเช่นช่วงที่พิมปากตรงนี้แตกระแหงนกกระจอกอะไรไปเนี่ยนะคะพิมก็จะหาวิตามิน B มาทานเพิ่มเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยพิมเชื่อว่าอาหารที่เราทานเนี่ยนะคะมันให้สารอาหารอะไรเพียงพอกับร่างกายแล้วแหละแต่ว่าในยามที่มันไม่ปกติอย่างเช่นปากเจ๊งไอ้นู่นไอ้นี่อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็หาวิตามินอื่นมาทานเสริมสำหรับในช่วงเวลาพิเศษของชีวิตนะคะเวลาที่แบบว่าเรารู้ว่าเราจะไปเที่ยวไกลๆไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเลที่แบบเรารู้ว่าต้องโดนแดดโดนอะไรแบบนี้แน่นอนนะคะหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหลีกเลี่ยงปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็จะไปหลั่นล้านะคะเหลือแค่เรานั่งกองอยู่ในรถหรือว่านั่งกองอยู่ใต้ร่มอยู่คนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นพิมก็จะเตรียมตัวโดยการกินเจ้านี่ค่ะ Perfect Radiance นะคะของ aviance ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยพิมพ์ทานมาประมาณ 2-3 ปีแต่ว่าพิมไม่ได้ทานตลอดนะพิมจะทานเฉพาะช่วงเวลาที่พิมทราบว่าอย่างที่บอกค่ะจะไปเที่ยวไปอะไรแบบนี้เรารู้ว่าผิวเราไปเราจะต้องโทรมแน่ๆนะคะพิมก็จะทานเจ้านี่1เดือน ก่อนไปช่วงที่ไปแล้วก็1เดือนหลังจากกลับมาแล้วด้วยนะคะก็คือแบบว่าเพื่อที่เป็นการเตรียมผิวแล้วก็เราไปโทรมเสร็จแล้วก็ช่วงหลังก็เป็นการช่วยฟื้นฟูแบบนี้ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วคือสามารถที่จะทานได้ตลอดจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามีงบประมาณมากพอเนื่องจากว่าพิมพ์ก็เขียนนิดนึงนะคะพิมพ์ก็จะทานเฉพาะในช่วงที่แบบว่าจำเป็นต้องทานอะไรประมาณนี้สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะเขาเคลมว่ามันจะช่วยในการลดเลือนจุดด่างดำต่างๆทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสขึ้นลดเลือนริ้วรอยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะที่แบบมันเริ่มจะเห็นเนี่ยมันทำให้มันดูจางลงและที่สำคัญคือช่วยเพิ่ม
ทางแบรนด์
ความชุ่มชื่นนะคะทำให้ผิวหนังเราเนี่ยเก็บกักความชุ่มชื่นได้ดีขึ้นไปอีก สาเหตุที่พิมพ์ชอบเจ้าตัวนี้เป็นเพราะว่าหนึ่งมันเป็นแบบทานนะคะพอเป็นแบบทานเนี่ย มันต่างกับแบบทาตรงที่ถ้าเราทาเราได้เฉพาะจุดที่เราทาแต่พอมันเป็นแบบทานเนี่ยมันได้ทั้งร่างกายนะคะทำให้เวลาไปว่ายน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยปกติเราก็มักจะเอาละพยายามทากันแดดแล้วก็ทาช่วงที่แบบ รู้สึกโอเคหน้าสนใจพิเศษตัวมันเหนียวอะก็ทาแบบบางๆอะไรแบบนี้ไปนะคะเพราะฉะนั้นบางทีมันช่วยได้ไม่มากพอคุณก็จะใช้เจ้าตัวนี้ค่ะในการช่วยเพื่อดูแลผิวร่างกายการนะคะก็คือ
จากประสบ
ไอ้เรื่องจุดด่างดำเล็กๆน้อยๆเนี่ยพิมคิดว่ามันช่วยได้เพราะว่าหลังจากที่พิมไปเที่ยวมาโดนแดด 100% เต็มที่เนี่ยกลับมาคือผิวพิมไม่คล้ำลง มากแม้กระทั่งแค่1เฉดนะเพราะกลับมาพิมยังสามารถใช้รองพื้นสีเดิมเป๊ะเดะได้เลยนะคะแล้วก็ไม่มีหมองไม่มีหมองคล้ำไม่มีแห้งกร้านอะไรแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นแสดงว่าส่วนของที่เขาบอกว่าช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นทำให้ผิวเราเก็บกักความชุ่มชื่นได้ดีมากขึ้นเนี่ยพิมเชื่อว่า2อันนี้เห็นชัดเจนมากๆนะคะแต่ส่วนในเรื่องของริ้วรอยอะไรพวกนี้เนื่องจากยังไม่ค่อยมี <laughs> ก็เลยอาจจะแบบยังไม่ค่อยเห็นนะคะว่ามันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนแต่ก็คือไม่ได้มีเพิ่มหลังจากที่โดนแดดเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเราโดนแดดมากๆใช่ไหมคะแสงแดดทำลายผิวหนังมันก็จะทำให้เกิดจุดด่างดำพวกริ้วรอยอะไรพวกนี้แต่ว่าเนื่องจาก มันไม่มีอยู่ก่อนแล้วกลับมาก็ยังไม่มีก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมันช่วยหรือมันไม่ช่วยส่วนนั้นแต่ว่าไอ้เรื่อง ทำให้ผิวกระจ่างใสกับช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวเนี่ยนะคะอันนี้พิมพ์สำหรับโดสในการทานนะคะสำหรับตัวพิมพ์เองเนี่ยถ้าเกิดว่าพิมพ์ทานแบบว่าแค่เป็นช่วงช็อตๆอย่างเงี้ยที่บอกคือเรารู้ว่าจะไปเที่ยวทาน2เดือนนะคะก่อนไปและหลังไปเงี้ยพิมพ์ก็จะทาน1เม็ดเช้า1เม็ดเย็น1เม็ดเช้า1เม็ดเย็นก็คือเรียกว่าวันละ2เม็ดไปเรื่อยๆตลอดทั้งช่วงเวลา2เดือนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าโอ้ยฉันโทรมมาตลอดชีวิตอะไรแบบนี้นะคะสามารถจะทานเร่งรัดได้ก็คือ2เม็ดเช้า2เม็ดเย็นแบบนี้นะคะไปจนกว่าจะพอใจแล้วก็ค่อยๆลดปริมาณลงจนเหลือวันละแค่1เม็ดตอนช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้นะคะที่คุณต้องการอะไรไหนๆก็ไหนๆนะคะจะถามว่าพี่ถือกล่องอยู่ได้นะคะไม่แกะสักทีเดี๋ยวเอาอันนี้ตัดเปิดให้ดูเลยนะคะว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ
สำหรับผลค่ะ
ก็คือจะมีพลาสติกห่อเอาไว้หน้าตาเป็นแบบนี้เขียน Perfect Radiance เอามือสไลด์ออกนะคะดันปื๊ดอันนี้ก็จะเป็นปลอกสีขาว ดึงยากอีกต่างหากนะคะพรึบออกมานะคะแล้วก็เป็นกล่องแบบนี้ด้านข้างกล่องก็จะบอกนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรต่อมีอะไรบ้างอีกอย่างที่พิมลืมบอกคือว่าเจ้าเนี่ยค่ะเขามีส่วนผสมของวิตามิน E วิตามิน C อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าคุณกำลังทานนี้อยู่นะคะสามารถจะข้ามการซื้อวิตามิน E และวิตามิน C มาทานได้เพราะฉะนั้นก็คือ เปลืองตังกับเจ้านี่อันเดียวแล้วก็ถ้าก็ประหยัดกับไอ้พวกเจ้าพวกที่เราต้องซื้อแยกอยู่แล้วนะคะจะได้ที่ถ้ามันยังเหลืออยู่จะได้กินได้นานๆนะคะเปิดออกมานะคะก็คือจะเป็นถุงฟอยล์แบบนี้ตัดถุงฟอยล์ ออกมา ข้างในนะคะก็คือจะเป็นแผงๆนี้นะคะด้านหลังเขียน aviance สีชมพูคุบยิบน่ารักนะคะแล้วก็1แผงมี10เม็ดอย่างเวลาที่พิมไปเที่ยวนะคะที่พิมบอกพิมกินวันละ2เม็ดใช่ไหมคะเช้าเย็นเช้าเย็นพิมก็จะพกไปแค่แบบแผงเดียวเนี้ยนี่ก็ได้ต้อง5วันแล้วนะคะปกติไปเที่ยวก็มักจะเป็น3วัน4คืน4คืน3วันอะไรประมาณนี้นะคะเพราะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องแบบพกอะไรรุนแรงแล้วก็มันเป็นฟอยล์แบบนี้ก็ทำให้เก็บรักษาได้ง่ายแล้วก็ใช้กินหมดเป็นครั้งๆไปค่ะมาดูคำแนะนำข้างกล่องกันหน่อยดีไหมคะเพราะปกติแล้วเนี่ยพิมพ์เข้าใจว่าหลายๆคนเวลาซื้อพวกนี้มานะพอซื้อปุ๊บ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 นะคะซัดเต็มที่เลยยังไม่ทันอ่านเลยนะว่าข้างกล่องเขาบอกอะไรบ้างนะคะก็มีส่วนผสมแน่นอนน้ำมันนู่นนี่ผลทับทิมเปลือกสนนะคะอย่างที่พิมพ์บอกมีวิตามิน E วิตามิน ซี อยู่แล้วมีสาร antioxidant พวกต้านอนุมูลอิสระช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่แก่ไม่เหี่ยวไม่ย่นเร็วนะคะ ที่สำคัญตรงนี้เขาบอกไว้เลยนะว่าสตรีมีครรภ์ให้นมบุตรแล้วก็เด็กๆไม่ควรรับประทานนะคะเพราะนั้นถ้าเกิดคุณอายุน้อยมากยังเด็กผิวยังเด้ง15 16 17ไม่ต้องมาพูดนะอย่ามาถามว่าซื้อที่ไหนนะคะนี้จะไม่บอกนะคะแล้วก็เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมควรเก็บในที่แห้งส่วนตัวของพิมควรเก็บในที่ที่ไกลมือเพื่อน <laughs> เพราะว่าเพื่อนอาจจะแบบว่าชืบออกไปหนึ่งแผงนี้ก็เศร้าเลยนะคะเพื่อนๆก็อยากสวยกันเวลากินก็แอบๆหน่อยแล้วกันนะคะเก็บดีๆอย่าให้เพื่อนเห็นนะคะเพราะว่าอันนี้อันตรายมากเลยเฉลยกันไปแล้วนะคะว่าพิมพ์กินอาหารเสริมอะไรอย่างไรยังไงบ้างนะคะก็เรียกว่าน้อยเพราะว่าพยายามที่จะพึ่งอาหารที่เราทานให้มากสุดที่เป็นไปได้อาหารเสริมก็ยังคืออาหารเสริมอยู่วันยังค่ำนะคะมันคือส่วนที่เสริมขึ้นมาในสิ่งที่เราไม่สามารถจะใส่เข้าไปในร่างกายเราได้แต่ถ้าเราสามารถใส่เข้าไปเองได้โดยการทานก็ทานเถอะค่ะเพราะว่ามันดีที่สุดต่อร่างกายของเราใครที่สนใจอยากจะกินเจ้านี่นะคะพิมพ์แนะนำว่าสมัครสมาชิกเข้าไปเถอะเพราะว่าราคาเต็มมันค่อนข้างสูงนะคะราคาเต็มที่ระบุในโบรชัวร์เนี่ยคือ
เอาละค่ะวันนี้ก็ แล้วก็สำหรับค่ะ
3,280 บาท 1 กล่องมี 40 แคปซูลนะคะถ้าเกิดทานอย่างที่พิมพ์ทานคือวันละ 2 เม็ดก็คือจะทานได้ 20 วันแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงแบบ maintenance เรื่อยๆนะคะกินวันละเม็ดก็ได้กินไปได้ 40 วัน 3,280 บาทเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสมัครเป็นสมาชิกพิมพ์จำได้ว่าน้องชายพิมพ์บอกว่าถ้าเป็น member มันจะลด 20 หรือ 25% นะคะเพราะนั้นคุณสมัคร member ครั้งเดียวซื้อกล่องเดียวก็คุ้มแล้วค่ะเพราะนั้นอย่าลืมสมัคร member เถอะนะจะได้ประหยัดประหยัดวันนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณกำลังทานอาหารเสริมอะไรต่อมีอะไรอยู่นะคะอยากจะให้แชร์ให้พิมพ์ทราบหน่อยนะคะว่ากินอะไรกินอะไรกินอะไรกินวิตามินอะไรนะคะอยากจะทราบเหมือนกันคนอื่นกินอะไรกันยี่ห้อไหนนะคะจะได้รู้เผื่อพิมพ์จะได้ไปลองบ้างนะคะแต่อย่างไรก็ตามอาหารจริงๆแท้ๆผักผลไม้ชัวร์ที่สุดนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมกันจนจบเราเจอกันเร็วๆนะคะสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะวิดีโอ